ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังอยู่นะครับ อ่ะวันนี้เราก็นำเสนอไปสองคลิปแล้วนะฮะ อ่ะเพิ่มอีกหนึ่งคลิปเป็นเลขป้ายเดียวจอดนะ เลขนี้ได้จากการสังเกต หลักสิบกับหลักหน่วยนะ สิบหน่วยให้สิบอยู่ข้างบนหน่วยอยู่ข้างล่างนำมา เข้าป้าย จอดที่เดียว นะครับ ให้ เอฟ ซี ตามดูเลยนะครับผม สูตรไม่ยากไม่ง่ายอ่าตามชมเลยตามชมตามชม ป้ายเดียวจอดทำยังไงนะฮะ ใช้สีน้ำเงินเขียนนะครับ เอางวดไหนดี ป้ายเดียวจอดนะเรามาทวนตั้งแต่งวดหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปดเก้านะฮะ อ่างวด หนึ่งสองหนึ่ง เจ็ดแปดเก้านะเลขล่างออกหกสี่ใช่ไหม หกสี่นะฮะหลักสิบ เราใช้เก้านี่แหละทำหลักสิบอะ เดินไปเลยเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่จะต้องเข้าหลักสิบนะฮะ หลักหน่วย ห้าหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์จะต้องเข้าหน่วยนะฮะ อ่าเราก็มาทำโครงสร้างมาซะก่อนใช้เลขเก้านี่แหละทำนะฮะ เก้า เก้าเดินหน้าก็แล้วกันนะตัวนี้จะใช้เครื่องหมายบวกแทนเก้าเดินหน้านะเก้าศูนย์หนึ่งเขียนห่างๆกันซะหน่อย แล้วก็มาสองสามสี่ อ่าเราจะเอาตรงนี้นะ ตรงกลางนี่นะนะอ่าเราก็มาเขียนเก้าอีกทีหนึ่ง เก้าตัวนี้ ลดแต้มนะเก้า แปด เจ็ด หกห้าสี่นะฮะ เราก็จะได้ป้าย ตรงนี้เลยมาทำป้ายนะฮะ เอาตรงนี้นะมาทำป้าย ป้ายเดียวจอดนะ ศูนย์สามแปดห้า อ้าวหลักเสาป้ายอ้าวหญ้าเกิด นี่เป็นหญ้านะไม่ใช่อะไรนะ เลขจะต้องมาด้วยกันครับผม ศูนย์สามแปดห้านะฮะ ผลออก ออกทั้งศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์แปดนะฮะ ศูนย์ห้าบนศูนย์แปดล่าง นะเอาตรงนี้นะ อ่าศูนย์เนี่ยแถวนี้มันจะเป็นหลักสิบนะ แถวข้างบนนี่เป็นหลักสิบ แถวข้างล่างนี่เป็นหลักหน่วยนะ นี่แปดกับห้านี่เป็นหลักหน่วย ขีดยังไงดีล่ะ อ่าขีดมาอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะ สิบหน่วยนะ แถมให้มาอีก ห้าศูนย์แปดแปดศูนย์ห้าดิ นี่มีแถมอีกนะฮะ อ่ะ เสร็จไปงวดหนึ่งแล้วงวดที่สอง เลขมีชื่อว่าป้ายเดียวจอดนะฮะ สีเขียวเหมือนเดิมนะ ป้ายเดียวจอด ทวน จนถึงงวดวันที่สามสิบทคหกห้านะฮะ อ่ะเราตามงวดนี้นะครับผม งวดที่สองนะ สามเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้า เลขล่างออกศูนย์แปดนะอ่าหลักสิบตัวไหนหลักสิบ หลักสิบสอ เอาจากห้าเนี่ยห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์ อ้าวนอนะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกนะฮะ เดี๋ยวขีดเส้นซะหน่อยนะฮะ อ่าเราก็มาตั้งโครงสร้างมันนะ ใช้ห้านี่แหละเดินหน้าบวก ห้า หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์ ต่อไปห้าเหมือนกันนะ อ่าแต่ลดแต้มนะห้า ใช้ลบเป็นเครื่องลบลดแต้มนะห้าลดมาเป็นสี่ สาม สองหนึ่งศูนย์ อ่ามาดูป้ายนี้นะ เราก็จะได้ตัวเลข ออกมาเป็น เอาหกเก้านี่ใส่สี่หนึ่งนะ ป้ายนี้แสดงตัวเลขที่หกเก้ากับสี่หนึ่ง อ่ะ ไปที่สี่หนึ่งล่างนะฮะผลนะฮะสี่หนึ่งล่างอ่าถ้า หกเก้ามาจับทางนี้นะฮะ ถึงจะเข้านะฮะ เรามาดูป้ายนี้นะฮะ อ่ามีป้ายสำรองอยู่ถัดกันไปอีกแล้วครับหกเก้าหลักสิบนี่ แถวนี้เป็นหลักสิบนะ อ่าแถวนี้เป็นหลักหน่วย หกเก้าสามศูนย์นะมาเข้าที่ป้ายนี้นะ ป้ายนี้เข้าไหมเข้าล่างนะ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะหนึ่งสี่ ป้ายนี้เข้าบนนะ เก้าสาม นะ แถมอีก แถมมาอีกศูนย์เก้าสามมาแถมสามตัวบนอีกนะ อ่ะป้ายเดียวจอดงวดต่อไปนะ ป้ายเดียวจอดงวดต่อไป งวดต่อไปงวดต่อไป ป้ายเดียวจอดจะจอดไหมป้ายนี้นะสามสิบทคหกห้านะฮะ เอางวดไหนงวดไหนงวดแปดสี่ห้า ศูนย์เก้าสามนะเลขล่างออก สิบสี่นะอ่าเรามาดูว่าป้ายนี้ จะเป็นไปตาม จะจอดที่ป้ายเดียวไหมนะฮะ ขอเป็นสีน้ำเงินเขียนนะครับผม หลักสิบนะเอาจากสามนี่แหละหลักสิบ สิบก็ได้สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดนะหลักสิบนะครับผม หลักหน่วยนะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่อ่าถ้าเลขไม่เป๊ะนะ สามบวกนะสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปด อ่าต่อไป เอาสามเหมือนกันนะแต่ว่าลดแต้มลงสาม สองหนึ่ง ศูนย์ เก้าแปดอ่า เรามาเอาตัวไหนครับ เก้านาทีแล้วนะเนี่ย เอาตัวนี้นะมาทำป้ายกับสองเก้านี่ ได้ป้ายทันทีเลยอ่าขึ้นป้ายทันที เลขสี่ตัวครับ สี่เจ็ดอยู่ในหลักสิบครับนี่มันอยู่หลักสิบ แถวนี้มันอยู่หลักสิบนะ แถวนี้มันอยู่หลักหน่วยอ่า สองเก้าอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยนะ อ่าจับคู่กันลองดูครับ ป้ายเดียวจอดจอดไหมนะฮะ จอดตรงไหนครับผม จะจอดที่สี่สองหรือเจ็ดสองนะฮะ อ่าหรือจะจอดที่เก้าสอง เก้าสองส่วนมากถ้ามันจอดเป็นล่างนะตัวนี้ล่างล่าง ตัวบนนะแถมไหมแถมไหมแถมสามตัวไหม แถมสี่เจ็ดสองไหม แถม เก้าเจ็ดสองไหม หรือเจ็ดสี่สอง หรือเก้าสี่สอง นะจะแถมสามตัวไหมนะ หรือจะมาที่ป้ายสำรองนะอ่าเขียนให้ดูหน่อยป้ายสำรอง ป้ายสำรองป้ายนี้นะสี่เจ็ด อยู่หลักอยู่ตำแหน่งหลักสิบนะสี่เจ็ดมาที่หนึ่งแปดนะ หนึ่งกับแปดนะ สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งอ่า ป้ายจริงป้ายนี้นะ อ่าป้ายนี้เป็นป้ายจริงนะ ป้ายจริง ป้ายนี้สำรอง นะครับผมอ่ะ ไปเจ็ดหนึ่งหรือว่าเจ็ดแปดนะ เจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดแปด สี่หนึ่งหรือสี่แปด ก็มีแค่นั้นเองนะฮะ แต่ยังไงคิดว่า เลขจะมาที่ป้ายจริงนะ ตรงนี้นะครับผม อ่าทั้งบนทั้งล่างแหละจับใส่กันนะฮะ อ่ะเลขป้ายเดียวจอดก็หมดแค่นี้นะครับผม เอาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะวิธีการทำ เลขป้ายเดียวจอด เอาเอาลาพาจากเท่านี้นะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วปู่เยี่ยมไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว